แต่เรื่องที่เกิดขึ้นนะทั้งนี้ทั้งนั้นนะมันก็ยังมีคนที่สนับสนุน การกระทำของเขาอยู่นะ เออ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะยังมีคนที่สนับสนุนการกระทำของเขาอยู่นะ ว่ามันทำถูกแล้วถูกต้องแล้วอะไรอย่างนี้น่ะ อู้ ข้อยก็งึดหลาย อันนี้นะ มันบ่ให้อ่าน รู้ยังทำไมนางถึงยอมไกล่เกลี่ยคดีหย่า เพราะจะได้ไม่ต้องกางบัญชีและสืบทรัพย์ในศาล ผัวเก่าก็ยอมเพราะไม่ทันเกมนาง ฉลาดแกมโกง ค่ะ รู้ตั้งนานแล้วค่ะนะ <laughs> แต่บาง FC บางท่านอาจจะยังไม่รู้นะ ถ้าสมมุติว่าในช่วงที่มีการฟ้องหย่ากันเนาะ เออ ฟ้องหย่ากันแล้วทีเนี้ยทางตัวผู้ชายไม่ยอม แล้วก็มีการแต่งตั้งทนายขึ้นมาใช่ไหม เพื่อที่จะมีการสืบทรัพย์ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ สินสมรสอะ เออ ว่ามีเท่าไหร่อะไรจะได้แบ่งกันให้มันเสมอเสมอภาคน่ะ นางก็เลยต้องยอมไกล่เกลี่ย เพื่อที่ไม่ให้เป็นคดีความ ถ้าเป็นคดีความมันก็จะต้องเอาทรัพย์สินทั้งหมดที่เป็นสินสมรสน่ะ หลังจากที่อยู่กินด้วยกันแล้วอ่ะ เออ ที่หามาได้อ่ะ จะต้องเอามากองเป็นส่วนกลางอ่ะน่ะ เออ นะ เธอก็เลยยอมให้ยื่นข้อเสนอนะ ตอนแรกนะยื่นข้อเสนอนะ ยื่นข้อเสนอเพื่อที่จะจ่าย เพื่อให้มันจบง่าย ให้มันจบเร็ว เพื่อที่จะให้ผู้ชายนั้นยอมเซ็นใบหย่าใช่ไหม นะ แต่ทางผู้ชายนี้ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่า เขาเรียกว่าอะไร มีเงิน มีอะไรที่เข้ามาในตรงเนี้ย เท่าไหร่อะไรแบบไหน มันกะปิดบังผัวมันได๋ มันฉลาดแท้ได๋ ค่ะ คิดแล้วไม่คิดว่าผัวมันจะรู้ด้วยหรือ ถึงยอมเอาแค่นั้น ถ้าคนเกลียดกันจริงๆ มีหรือจะยอมเอาแค่นั้น ใช่ค่ะ เออ ผัวบ่ฮู้เด้ เออ ผัวบ่ฮู้ว่ามีทรัพย์สินหลายเด้ หมายถึงว่าทรัพย์สิน เออ อาจสิฮู้ว่าทรัพย์สินน่ะมีเท่าใด แต่ว่าเรื่องเงินน่ะแหม <coughs> เรื่องเงินน่ะบ่ฮู้นำเด้ ผัวบ่ฮู้อีหลีเด้ แล้วก็มีการบอกว่ามีเงินอยู่ในบัญชีเท่าไหร่ 50,000 ใช่ไหม เออ บัญชีใดล่ะ มันจักบัญชีล่ะ เออ อีนี่ฉลาด ค่ะ ฉลาดมากค่ะ นะ ถ้าเป็นพี่ก็หลง ถ้าพี่ชอบมันหรือสงสารมัน คงโอนเยอะเหมือนกัน <laughs> ดีนะพี่นิด <laughs> ดีนะจะอยู่ทางนี้ เออ นะ โอ้ย มีคนอยากตรวจเรื่องเสียภาษี เออ ก็ลองตรวจดูนะคะ นะ ก็ลองตรวจสอบดูนะคะ หรือว่าเขาเรียกอะไรนะ ให้ร้องเรียนร้องให้ตรวจสอบดูนะถ้ามันผิดมันก็ต้องว่าไปตามผิดแต่ว่าน่าจะโดนอยู่แหละ มันมีการซุกซ่อนมีการ ซ่อนเร้น ในเรื่องของเส้นเงินอยู่พอสมควร ตรงนี้เนาะ คิดว่า ตรวจเจอแน่ เจอแน่นอนค่ะ แค่FC ผู้ใหญ่ใจดีหรือว่า อันคนสนับสนุนนี่ก็ปาเข้าไปเท่าไหร่แล้วอะแค่คนเดียวก็เป็นหลักล้านแล้วอะ แล้วมันมีกี่คนล่ะ มีกี่คนล่ะ ใช่ไหม พี่ว่าผัวมันคงรู้ว่าเงินอยู่ในบัญชีลูก มันคงบอกว่าเอาไว้ให้ลูก มันจะต้องมีบัญชีอื่นแน่นอนพี่นิด นะ เห็น บอกว่า มี ไปให้ คนอื่น มีการโยกค่ะมีการโยกไม่ใช่ของลูกด้วย น่าจะเป็นอย่างนั้นนะอันนี้ก็ต้องถามคนที่เคยคุกคีแล้วก็สนิทสนมกัน เพราะว่า ไอ้ไหลนะมันก็ค่อนข้างที่จะเขาเรียกอะไรนะ ค่อนข้างที่จะสนิทสนมแล้วมีการคุยกัน ในช่วงที่เขาหักแพงกันนะเมีย เห็นบ่ มันก็ต้องมีเว้าให้กันฟังนั่นล่ะ แม่นบ่ ดังนั้นน่ะ เงินนั้นมันมีการโยกย้ายมีการโยกย้ายถ่ายโอนมีการซ่อนเร้น ค่ะ แล้วก็แต่ว่าเงินน่ะน่าจะตรวจสอบได้เพราะส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเงินโอนเนาะเป็นเงินโอน นะคะน้อยนักที่จะเป็นเงินสด ค่ะถ่ายเทน่าจะถ่ายเทไปแล้วแหละนะคะ แต่เงินที่เห็นหลังๆมาเนี่ยคือเป็นเงิน FC ที่สนับสนุนเนาะส่วนมากในค่าใช้จ่าย ต่างๆที่แต่ละวันแต่ละวันน่ะเขาก็เอามาจาก FC นะรู้สึกว่าส่วนเงินก้อนนั้นนะคือยังไม่แตะหรอก ค่ะ <coughs> เราบอกเรื่องเงินเงินทองทองอันเขาผู้ไทยมีเฮากะสิอ่อนเนาะ สะอ่อนเนาะสะอ่อน คิดดูแล้วกันมันวางแผนเก่งขนาดนี้แล้วเรื่องคดีใหญ่ จะไม่วางแผนหรือนี่ค่ะแล้วก็เขาเรียกว่า เราก็สามารถคิดได้อะเนาะขนาด <laughs> เรื่องแค่นี้ยังวางแผนได้อะ ขอนอกเรื่องนิดนึงกำลังเบิ่ง คลิปบักขามบ้านยายแยงหน่วยใหญ่ค่ะ <laughs> เออหน่วยใหญ่สอนมันบ่ หน่วยใหญ่ส้มแห้งเถอะเด้อตอนนี้เจ้ากรรมนายเวรได้ส่ง ส่งสลปมารัวๆแล้ว ค่ะ นะ ส่งอีหยังเนาะพี่วัน <laughs> สลปคืออีหยัง เออ นะคะ แค่นี้นะ สลิปที่ออกมาเนี่ย ยังจะมาแถยังจะมาพูดว่า ได้มาไม่เกิน300,000ว่าแต่ในตอนนี้มันเลยมาแล้วนะ 300,000น่ะ ค่ะนะคะ คุณมนวิภานะคะ มิตรที่น่าคบ <laughs> เออ มิตรแท้ <laughs> ค่ะ ค่ะ เกินมาแล้ว แล้วเขาบอกว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งนั่นน่ะ ส่วนหนึ่งคือ 500,000ไปแล้วนะจ๊ะ 500,000กว่าแล้ว ตายโลดบัดนี้ เออ นะ เขามีหลักฐานเขาเก็บหลักฐานนะจ๊ะ แล้วอันนี้ยังไม่นับรวมกับที่คนอื่นคนอื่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 นอีกหลายอื่นอื่นอีก ที่โอนนะ อันพี่ม้าของเราก็รู้สึกว่าจะ27รายการโอนนะ เออ ที่มีหลักฐานที่มีสลิปอะไรอย่างนี้น่ะ เออ นะ27รายการไม่รู้เป็นยอดเท่าไหร่เนาะ แล้วก่อนนั้นนะพี่รอของหนูก็โอนเยอะเหมือนกันนะ เออ แล้วไปใส่ความพี่เขาอ่ะ คิดดูโอ้โห จิตสำนึกไม่มีเลย <coughs> ไปด่าเขาอีกว่าตอแหล <laughs> ตอแหลจังสันจังสี่อีก โอ้ย เนาะจังสี่ซุมเจ้าก็ซอยเนาะ เสียดายเนาะเสียดาย เสียดายความจริงใจที่ให้เขาความช่วยเหลือที่ให้เขาเนาะ เออ